สวัสดีครับ แฟนเพจที่น่ารักทุกท่าน ทีนี้หลังจากที่พระรามคิ้วโกรธแล้วก็ต่อว่าหนุมานในเรื่องตัวเองทำเกินโกเกินหน้าที่แล้ว หนุมานก็ยอมรับผิดแล้วก็อาสาว่าจะ ทำงานเนี้ยโลกทศกัณฐ์เนี้ย ถวายชีวิต ผิดพลาดยังไงต่อไปก็ ขอเอาชีวิตทั้งชีวิตถวาย ให้พระราม ซึ่งถ้าเราอ่านจากต้นๆแล้วเนี่ย พระอิศวร ท่านก็เห็นแล้วว่าพระรามที่จะออกมาไตรยุคคือยุคที่สามเนี่ยที่ออกปราบปราม พวกอสูรพาราเนี่ยนะครับจะต้องมี ทหารที่เก่งกาจเข้าไปช่วย พระนารายณ์ เพราะถ้างั้นถ้าไม่อย่างนั้นนี่ยาก ยากเพราะว่าเพราะว่าตอน ตอนแต่ยุคที่สามนี่หรือว่ายุคที่สามนี่ พวกมารเนี่ยพวกยักษ์เนี่ยโอ้โหมากมายมหาศาลเลยเฉพาะเพื่อนทศกัณฐ์นี่ก็โอ้โหไม่รู้ตัวตัวเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ยังญาติพี่น้องอีกยังพรรคพวกอีกอยู่ใต้ดินอีกอะไรโอ้เยอะแยะ นะครับนะเพราะฉะนั้น พระอิศวรท่านก็เล็งเห็นว่าถ้าหากว่าให้พระนารามพระนารายณ์สู้องค์เดียวนี่ยาก ไม่เหมือนกับสู้กับอา อาหิรันม้วนแผ่นดิน หรือว่าไอ หรือว่า หรือว่าไอ้นนทุกนะครับนะนี่นนทุกนะครับนะเพราะฉะนั้นพระอิศวรท่านก็เลยจำเป็นต้องหาทีมงาน หาพรรคพวกว่างั้นเถอะเอาทหารเข้าไปช่วยไม่ว่าจะเป็นเวสสุยานเทพบุตรเอ่ยท่านก็ทราบกันดีใช่ไหมเวสสุยานเทพบุตรก็คือไส้ศึกหรือว่าพิเภกนั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าท่านอ่านรามเกียรติ์ให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายท่านท่านจะรู้เลยว่าตอนต้นๆเนี่ย ท่านพระอิศวรท่านมีองค์การเลยนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเตรียมการไว้เลยว่าแน่นอนแหละถ้าพระนารายณ์ ลงไปเมื่อไหร่เนี่ย เสร็จทศกัณฐ์แน่เสร็จเอ้ยเสร็จพวกยักษ์กุมารแน่ นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งเวสสยานเทพบุตรไปเป็นไส้ศึกใช่ไหมศึกแต่ละทีละทีนี่โอ้ทศ พิเภกก็คือเวสสยานเทพบุตรนะเป็นคนแนะนำให้ นะครับถ้าฝ่ายยักษ์ฝ่ายมารนี่ก็โอ้โหกลยุทธ์เพียบเลย ไอ้ฝ่าย หนุมานสุครีพชมพูพานฝ่ายพระรามพระลักษณ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้ใช้กลยุทธ์อะไร แต่ก็จะใช้ความสามารถส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการเพลงสอนการอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ส่วนยักษ์มารนั้นโอ้โหใช้พรรคพวกเพื่อนฝูงเวทมนต์คาถาเหมือนกันนะครับอย่าง เช่นกุมภกันอย่างนี้นะครับสู้กันมาสามครั้งหรือว่าอย่างอินทรชิตเนี่ยโอ้โหกว่าจะตายได้เนี่ย ถ้าหนังสือเล่มใหญ่ๆนี่เป็นสามสี่ สองร้อยสองร้อยหน้ากันสองร้อยหน้ากระดาษนั้นถึงจะชนะอินทรชิตได้เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการต่อสู้กันเนี่ยจะต้องมีกลยุทธ์นะครับมีกลยุทธ์สู้กันทื่อๆแบบเฟี้ยงสากกระเบือกันนี่ไม่ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องต้องมีกลยุทธ์กัน เมื่อจากเมื่อหนุมานรับอาสาเช่นนั้นพระรามท่านก็ ตอนที่ไปจะจะให้มอบรางวัล <laughs> แต่ปรากฏว่า หนุมานนี่ทำเกินโอกาสท่านกำลังอาบน้ำอยู่ก็ ถอดผ้าอาบน้ำไปเลยให้หนุมาน หนุมานก็ด้วยความน้อยใจเหมือนกันตัวเองทำเพื่อพระองค์ท่านทำทุกอย่าง ไม่ได้ตัดกำลังข้าศึกก็ทำแต่ก็ยังว่านั่นแหละ มันนอกหน้าที่มันไม่ควรที่จะทำแต่มันก็ทำท่านก็กลัวว่าถ้าทำเกินหน้าที่ไปถ้าเกิดทศกัณฐ์อาฆ่านางสีดาทำร้ายนางสีดาอะไรจะเกิดขึ้นล่ะแต่หนุมานนั้นไม่ได้คิดตรงนี้นะครับ